สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับ Soul Tarot แม่หมอโซนะคะ เรากลับมาพบกับซีรีส์ของการเรียนไพ่ทาโร่กับแม่หมอโซนะคะ แม่หมอโซก็จะมาแชร์เกร็ดความรู้เกี่ยวกับไพ่รวมถึงความหมายของไพ่นะคะ เพื่อนๆหลายคนเลยนะคะ ชอบดูดวงด้วย แล้วก็สนใจที่จะดูไพ่เองเป็นด้วยนะคะ ก็ซีรีส์นี้นะคะ เราทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เราจบ Major Arcana คือไพ่ชุดใหญ่ไปแล้ว เราก็มาขึ้นไพ่ที่เป็นสำรับเล็กนะคะ ที่เราเรียกว่า Minor Arcana นะคะ มาถึงเดินทางมาถึงไพ่สองไม้นะคะเอ่อต้องบอกว่าเวลาเราเราคุยกันเรื่องไพ่สำรับเล็กเนี่ย คือเรื่องราวหรือว่า story แบบว่าตำนาน มีตำนานอะไรไหม มีตำนานเทพ ตำนานของเอ่ออะไรต่างๆเนี่ยจะจะมีไหม มันมีบางใบนะ แต่บางใบก็ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ก็จะตรงไปตรงมานะคะ อย่างเรื่อง อย่างเวลาเราดูสำหรับไพ่ Major Arcana เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องเล่าเยอะหน่อยนะคะ ทีนี้เรามาเดิน เอ่อ เรามาดูถึงไพ่สองไม้กันนะคะ ก็เป็น เอ่อ อย่างแรกเลยนะคะ แม่หมอโซก็จะแนะนำว่าเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่ม เอ่อ ในการศึกษาไพ่นะคะ เราก็สามารถดูจากรูปภาพได้เลยนะคะ ดูเพื่อที่จะพอที่จะดึง อ่า เหมือนกับสภาวะอารมณ์นะคะ psychology จิตวิทยานะคะ หรือบางทีมันเป็นแค่การฝึก ฝึก เอ่อ ความรู้สึกการตีความของเรานะคะ เอ่อ intuition นะคะ สัญชาตญาณของเรานะคะ psychic ability อะไรบางอย่างเวลาที่เราเห็นหน้าไพ่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่หมอโซก็จะแจ้งอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็นเวที่แม่หมอโซฝึกมาแล้วกันนะคะ คือแต่เราก็ไม่ใช่ว่าเราจะใช้ความรู้สึกของเราตีความไพ่ได้ทั้งหมดนะคะ มันไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเกิดว่าเราเราศึกษาไพ่ทาโร่ลงไปลึกๆเนี่ย ก็จะรู้ว่ามันมีความวิชาการมากทุกอย่างสัญลักษณ์อะไรต่างๆที่เขาวางมาเนี่ย มันล้วนแต่มีความหมายนะคะ อย่างสมมุติเราดูหน้าไพ่อย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ เขาเป็นเลขสองใช่ไหมคะ นี่เขาถ้าเป็นไพ่สำรับเล็กเขาก็จะเขียนเป็น เลขโรมันนะคะ ขีดสองขีดนี้เป็นตัวแทนของเลขสองนะคะ แล้วเราก็จะมีสองไม้ คือถ้าเรามองมอง proportion มองสัดส่วนของภาพเนี่ย เราจะเห็นถึงความสมดุลใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะ แบบ อ่า เขามี มีไม้ฝั่งนี้นะคะเนาะ ฝั่งซ้าย มีไม้ฝั่งขวา มีคนอยู่ตรงกลางนะ มันจะมีความสมมาตรอะไรบางอย่าง และเลขสองเนี่ยในทาง numerology นะคะ ทาง ทางตัวเลขเนี่ย สองมันหมายถึงความสมดุล หมายถึงอะไรที่มันแบบ เอ่อ ไม่ ไม่สุดโต่ง มันมีความ ความสมดุล ความเป็นแบบ อ่า balance กันแบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้น key key ของเขาเนี่ยลักษณะสองไม้มันก็เป็นไพ่ที่ เอ่อ เหมือนกับกำลังมองหาสิ่งที่มีความสมดุลนะคะ มีการที่มองว่า เอ่อ ทั้ง ทั้ง มองใช้ตรรกะใช้เหตุผลใช้ความคิดพิจารณาครบด้านแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นความสมเหตุสมผลกันนะอะไรประมาณนี้ค่ะก็พูดถึงความสมดุลได้นะคะทีนี้นะคะสิ่งที่เราเห็นในไพ่เนี่ยก็จะเห็นว่าเออเขาสีแดงเด่นใช่ไหมคะสีแดงเด่นแดงออกส้มนะคะแล้วก็มันก็ไพ่ไม้เนี่ยเราท่องกันกว้างๆว่ามันอ๋อมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการงานเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการเอ่อ passion ความเอ่อความหลงใหลในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งความกระตือรือร้นของชีวิตไอ้อย่างเงี้ยก็ได้นะคะได้มันก็มันก็สื่อไปในความหมายหมายนั้นนะคะเอ่อในแบบ ไพ่แบบไอ้ลักษณะสีแดงในไพ่ทาโร่นะคะก็สื่อเป็นลักษณะนั้นเป็นการลงมือทำแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ไพ่ชุดไม้เนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าเออเราจะต้องอ่านแค่เฉพาะความหมายของการงานอย่างเดียวนะคะไพ่ทุกใบมันอ่านได้ทุกเรื่องนะคะขึ้นอยู่กับบริบทของไพ่แล้วก็คำถามที่เราถามนะคะอ่ะทีนี้เราทีนี้เราพอจะเห็นแล้วว่าไพ่เนี่ยเขามีสีเยอะนะคะสีแดงเยอะนะคะไพ่สองไม้เนี่ยเขาเป็นตัวแทนของคน กลุ่มเนี้ยจะเป็นกลุ่ม ราศีเมษนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราจริงๆเราอาจจะไม่ต้องรู้เรื่อง โหราศาสตร์อะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าเราเห็นว่าไพ่อะเขามีสีแดงเยอะมันบอกถึงความกระตือรือร้นการมองไปข้างหน้าการคิดว่ากำลังจะลงมือทำอะไรบางอย่างอยู่นะคะการริเริ่มการเริ่มต้นใช่ไหมคะสอง สองมันก็เป็นไพ่ที่มันเริ่มต้นจากเรามีเอสใช่ไหมคะเอสก็คือไพ่กลุ่มหนึ่งไม้หนึ่งไม้พวกนี้ค่ะหนึ่งไม้หนึ่งถ้วยพวกนี้หนึ่งมันจะเป็นเลขหนึ่งเลขสองมันก็ยังอยู่ในช่วงของการริเริ่มเริ่มต้นนะคะแล้วราศีเมษเป็นราศีคาร์ดินัลเป็นราศีต้นธาตุนะคะมันก็ราศีเมษเขาก็พูดถึงการริเริ่มทำอะไรบางอย่างความกล้าความกระตือรือร้นความมั่นใจความกล้าตัดสินใจนะคะการลงมือทำการกระทำอะไรต่างๆแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คุณลักษณะที่ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะเขาก็พูดถึงมันก็หมายถึง สัญลักษณ์หรือว่าคุณลักษณะของไพ่สองไม้ด้วยนะคะก็คือไพ่สองไม้เนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่ถือไม้สองอันใช่ไหมคะแล้วมองออกไปข้างหน้าขอบฟ้ามองไปไกลๆถือรูปโลกอยู่ในมือเห็นรูปโลกไหมคะอ่าถือรูปโลกโลกอยู่ในมือนะคะการที่อันเนี้ยเขาวางถือรูปโลกอยู่ในมือนะคะมันก็สื่อได้ถึงเรื่องว่าอ่ะเขาก็มีความมั่นใจเขาก็มีความคิดว่าอ่ะถ้าโลกอยู่ในกำมือฉันนะคะฉันสามารถที่จะทำอะไรได้แสดงว่าคนคนนี้เขามีแพลนที่จะทำอะไรบางอย่างอยู่ถูกไหมคะแต่ว่ามีมีไพ่ในลักษณะของการวางแผนเพราะมันเป็นสองไม้นะคะแม่หมอโซบอกไปว่าสองไม้หรือเลขสองมันมันพูดถึงความสมดุลเขาก็อาจจะกำลังคิดบางอย่างว่าเอ๊ะเรากำลังคิดเรื่องการวางแผนของเรานั่นแหละว่าสิ่งนี้ดีไหมนะคะโอกาสที่เข้ามานี่ดีไหมนะคะดีข้อดีคืออะไรนะคะแล้วอีกด้านหนึ่งคืออะไรเขาพยายามหาความสมดุลเพื่อที่จะมามีการลงเอ่อลงมือตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เวลาเรามองดูหน้าไพ่อะค่ะ มันก็ยังไม่ใช่ไพ่ของการลงมือทำในทันทีถูกไหมฮะ เพราะว่าเราเห็นว่า เอ๊ะ เขากำลังมีการคิดอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แต่ว่าเขาก็รู้สึกมันก็ค่อนข้างค่อนไปในทางที่ว่าเป็นคนที่มีความมั่นใจ เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น เป็นคนที่มีมีโปรเจกต์อยู่ในมือ มีการวางแผนอะไรบางอย่างอยู่ในมือนะคะ แล้วรูปโลกมันสื่อไปเรื่องของต่างประเทศได้ด้วย เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มันก็แปลว่าต่างประเทศได้ด้วยนะ มันมีความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ เพราะฉะนั้น keyword ของสองไม้นะคะ มันก็อาจจะพูดได้ว่าโอเค มันเป็นไพ่ของการวางแผน เป็นไพ่ของการที่จะริเริ่มทำอะไรบางอย่าง เป็นไพ่ของการ เอ่อวางแผน เป็นไพ่ของการคิดตัดสินใจ วางแผนเพื่อที่จะมีการตัดสินใจ อาจจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามาหาเขาได้ไหมคะ เพราะว่ามันมีรูปโลกใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าโลกนี้หยิบยื่นโอกาสให้กับเขา เวลาเราเปิดได้ไพ่สองไม้ ก็แสดงว่าเจ้าตัวเขาต้องมี มีโอกาสอะไรบางอย่าง มีสถานการณ์อะไรบางอย่างขึ้นมาที่ทำให้เขามีการคิด เอ่อ คิดเพื่อที่จะตัดสินใจว่าจะเลือกจะทำอะไรดี เพราะฉะนั้น keyword อ่ะ มันจะเป็นเรื่องของการวางแผนโอกาส การเลือกเส้นทาง decision making แบบนี้นะคะเนาะ อันนี้นะคะ ก็เป็น keyword ที่ง่ายๆ simple ที่เพื่อนๆเอาไปจำแล้วเอาไปปรับใช้ได้นะคะ ทีเนี้ยเวลาเราเราอ่านเนี่ย มันก็จะมีหลายเรื่องใช่ไหมคะ อย่างไพ่สองไม้เนี่ย เราก็อาจจะ เอ่อ จะพูดเรื่องอะไรได้บ้าง เดี๋ยวแม่หมอโซดูโน้ตก่อน <laughs> เวลาจะ ทำคลิปความหมายไพ่เราก็ต้องจดอะไรเยอะแยะต่างๆมากมายนะคะ อ่า ขอพูดเรื่องการงานก่อนละกันนะคะ เวลาเราหยิบได้ไพ่ใบนี้วันก่อนหยิบ มีพี่คนนึงมาดูนะคะ มันก็ขึ้นใบนี้ใบแรกเลย ใบแรกมันก็คือตัวเราสถานการณ์ของเรา ก็ ก็ ก็แน่ละเขามีเรื่องให้ต้องตัดสินใจนะ ทีนี้ไพ่อื่นมันจะบอกว่าเรื่องอะไรเนาะ ก็เราก็อ่านได้เลยว่า อ๋อ คุณมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในช่วงนี้นะ กำลังคิดชั่งใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะ แล้วก็เรื่องการ ถ้าเราพูดถึงเรื่องการงานก็อาจจะแปลว่า โอเค เป็นช่วงที่คุณกำลังคิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นวางแผนงานหรือโปรเจกต์ใหม่ หรือคุณคิดว่า เอ้ย ตอนนี้มันอาจจะมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาให้เลือก หรือเราอาจจะอยู่ในช่วงที่เราทำงานนี่แหละ แต่พอถ้าเวลาที่คุณได้สองไม้ คุณก็อาจจะเริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะไปหาโอกาสใหม่ดีไหม ส่วนใหญ่นะเพื่อนๆ แม่หมอโซกลับไปดูเคสไพ่ของตัวเองนะ สองไม้ส่วนใหญ่ขึ้นมาทีไรนะ มันจะเป็นช่วงที่คนน่ะกำลังคิดว่าอยากจะเปลี่ยนงาน คืออยากจะเปลี่ยนน่ะ มันจะเป็นช่วงที่ว่าฉันจะอยู่อย่างนี้ หรือฉันจะไปต่อดี อย่างเงี้ยนะคะ ไพ่สองไม้มันมีอารมณ์แบบนี้นะคะ เอ่อ มันก็จะหมายถึงว่าการคิดเพื่อที่จะเลือกใช่ไหมคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะมีโอกาสได้ ได้มีอะไรบางอย่างเข้ามาให้ทำร่วมกันเนาะ ทีเนี้ยไพ่ ถ้าไพ่ใบนี้มันเป็นเรื่องการเงินนะคะ แน่นอนมันเป็นไม้นะคะ แล้วเราจะอ่านการเงินยังไงนะคะ มันก็หมายถึงโอกาสอะค่ะ โอกาส มันมีโอกาสในการทำเงินเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เราจะทำโปรเจกต์นี้ดีไหม จะลงทุนดีไหม มันได้หมดเลย มันเป็นแค่โอกาส แม้มันจะไม่ ไม่มีเหรียญปรากฏขึ้นมา แต่มันก็มีความคิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงที่จะให้เงินงอกเงยได้ หรือว่าอาจจะมีความลังเลว่าจะ จะไปทำไอ้นี่ดีไหม ไอ้นี่ดีไหม เป็นการวางแผนนะคะ ส่วนในเรื่องของ อ่า เรื่องของความรักนะคะ อ้อ บอกก่อนถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานใช่ไหมคะ จริงไพ่สองไม้เป็นไพ่ความกระตือรือร้นนะคะ ถ้าถามว่า เออ เขามี เขาสไตล์ยังไง ลักษณะการทำงานก็คือเป็นคนกระตือรือร้นนะคะ ราศีเมษเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วนะ ขยัน เอ่อ ขยันแบบบ้าพลังอะ เมษอะนะคะ บ้าพลัง เป็นคนชอบคิดริเริ่ม เป็นคนกระตือรือร้น แน่นอนเมษเนี่ยมันเป็นดาวอังคาร มันก็จะมีลักษณะของความ อืม ความอีโก้ได้ด้วยนะ อังคารนะคะ แม่หมอโซเป็น เป็นเมษค่ะ รู้ดีนะคะ ความอีโก้ของเรา แต่ที่เราเป็นเมษระดับไหนไง เมษที่พัฒนาตัวเองแล้ว เมษที่ใช้พลังงานของเมษเป็นอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ แต่หมายความว่าอย่างนี้ค่ะ คือเขาก็จะมีความ ความทะนง ความหยิ่ง อ่า สองไม้เป็นไพ่หยิ่งหยิ่งนะคะ เมษก็เป็นไพ่หยิ่งนะ เป็นคนหยิ่ง หยิ่งไหมคะ เมษ <laughs> เอ่อ คือเหมือนกับว่า ไม่ ไม่ใช่เป็นคนที่แบบว่า เอ้ย อยู่ๆจะมาเข้ามาคุยได้ง่ายๆ เพราะเมษมันพลังงานมัน intense มันมีความเข้มข้นนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ friendly นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีความแบบว่ามีมาด มีอะไรบางอย่าง เออ แต่เขาก็เป็นคนจริงจัง เพราะฉะนั้นในชีวิตอ่ะ เขาก็จะมีเป้าหมาย เขาก็จะมี เอ่อ มีความ ambition น่ะ ambition คือความทะเยอทะยาน มีเป้าอะไรที่เขาต้องไปให้ถึงนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ได้นะคะ แล้วแน่นอนว่าเมษก็ต้องเป็นผู้นำ แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจนะคะ ในเรื่องความรักล่ะ ถ้าเราเจอไพ่สองไม้นะคะ ความรักเนี่ย เวลาเราเจอสถานการณ์แบบนี้นะ เราก็อาจจะอ่านเป็นสถานการณ์ก็ได้ว่า เออ มันต้องดูอะค่ะ สถานการณ์คือแบบว่า โอเค คุณกำลังคิดในเรื่องของสถานการณ์ความรัก ก็ต้องดูว่าเจ้าชะตาหรือคนคนนั้นน่ะ เขาสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง เช่น เขาคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่ ก็อาจจะบอกได้ว่า โอเค มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังมีการตัดสินใจนะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะ มันจะ มันจะไปถึงได้ถึงขั้นไหนนะคะ เพราะไพ่นี้แปลว่าการวางแผนใช่ไหมคะ เราก็เริ่มมองไปข้างหน้าละ มันก็เป็นการประเมินสถานการณ์นะคะ หรือว่าถ้าเรา เอ่อ เป็นลักษณะว่าของ ถ้าเราโสดล่ะ เราโสดแล้วเราได้ไพ่ใบเนี้ย สองไม้มันก็ มันอาจจะเป็นการที่มองว่า เอ้ย เรามองหาโอกาส เออ จะมีคนเข้ามาไหม แต่จริงๆสองไม้มันอ่านเป็นคนก็ได้นะ ก็มีโอกาสนะที่จะมีคนเข้ามาจะเจอคนในลักษณะสองไม้นะ เป็นคนที่มั่นใจ เป็นคนที่ขยันนะคะ มันก็มีเซนส์ต่างประเทศได้ด้วย บางทีก็ บางทีมันอาจจะเจอผ่านการทำงาน คอนเน็กกับต่างประเทศ หรือว่าเป็นคนต่างชาติอะไรเลย แบบเนี้ยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็น เป็น เป็น เป็นลักษณะเนี้ย ถ้าเราอ่านเป็นคนก็ ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะเนาะ เอ่อ ที่เวลาอ่านพวกนี้มันก็ต้องดูว่าไพ่รอบๆอ่ะประกอบว่าอะไร แล้วก็ เอ่ สถานการณ์ของเจ้าชะตาเขาเขาเป็นยังไงเราก็ตีความไปนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราสอนเรื่องเรื่องความหมายไพ่เนี่ยจริงๆจริงๆก็ต้องบอกเลยหนังสือไม่ว่าจะไปอ่านหนังสือหรือว่าเราไปเรียนกับคุณครูมาดูช่อง YouTube มันจะได้ความหมายระดับหนึ่งนะมันไม่ได้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆเพราะว่าไพ่อ่ะพอมันไปตกกระทบไปไปอยู่กับใบไหนความหมายมันก็จะเพิ่มทวีคูณขึ้นมันอาจจะเปลี่ยนแล้วก็มันอันนั้นอันนี้มาเจอกันอย่างเงี้ยนะคะมันเนี่ยแม่หมอโซเลยมองว่ามันเป็นเสน่ห์ของการเรียนไพ่สนุกเนาะมันมันไม่ได้มีความหมายว่าท่องแค่นี้ไปแล้วเราจะอ่านได้นะมันขึ้นอยู่กับการผสมขึ้นอยู่กับประสบการณ์ขึ้นอยู่กับไพ่ที่เขาไปติดด้วยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย อะถ้าถามอารมณ์ความรู้สึกล่ะของไพ่สองไม้ไพ่สองไม้ตะกี้บอกไปแล้วใช่ไหมคะอย่างเราดูหน้าไพ่เราก็รู้ว่าเอ้ยมันมันยังไม่ใช่ไพ่การลงมือทำฉะนั้นเราเปิดมาถ้าเราอยากจะ connect กับไพ่เนี่ยเราก็อาจจะเป็นเราอ่านอาจจะอ่านความรู้สึกก่อนได้ว่าโอเคไพ่ใบนี้มันให้เซนส์ให้อารมณ์ความรู้สึกของการที่การคิดการคิดการเลือกความกำลังพยายามที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างบางครั้งถ้ามันมีไพ่อื่นๆมาประกอบมันก็อาจจะมีความหมายว่ายังลังเลอยู่ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกำลังคิดอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะคะเนาะ โอเคค่ะก็หวังว่าจะได้ความหมายกว้างๆนะคะของไพ่สองไม้ทีนี้จะให้เราเข้าใจจริงๆอ่ะเราต้องมาอ่านเราต้องเห็นไพ่ว่าถ้าเราอ่านจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะอ่ะทีนี้แม่หมอโซก็จะก็หยิบเคสมาให้เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวขอดูก่อนเอาอันไหนก่อนอ่ะอันนี้ก่อนละกันนะคะสมมุติอ่าเนี่ยเป็นก็เป็นเคสจริงนะคะเขามาถามว่าเพื่อนร่วมงานอะมองเขายังไงนะคะแม่หมอโซใช้ไพ่แบบวางไพ่แบบสี่ใบคือบางคนวางสามใบนะคะวางสามใบแบบเนี้ยนะคะก็อ่านไปก็อ่านได้แต่แม่หมอโซก็ไม่ค่อยถนัดคือสามใบเท่าที่ทราบนะเขาก็จะมีตำแหน่งของเขาใช่ไหมคะอดีตปัจจุบันอนาคตอย่างเงี้ยแต่คุณต้องฟังคำถามดีๆนะอันนี้ขอแชร์ส่วนตัวนะคือคือต้องบอกเลยว่าตัวเองไม่ได้เชี่ยวชาญสามใบแต่ว่าเท่าที่เท่าที่รู้มาเขาวางกันอย่างนี้ใช่ไหมคะอดีตปัจจุบันอนาคตแต่ทีเนี้ยคำถามของคุณน่ะถามว่าเพื่อนร่วมงานมองเรายังไง มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับอดีตปัจจุบันอนาคตหรือเปล่าคะใช่ไหมคะถ้าเราลองลองคิดตามดูนะคะจริงๆเวลาเราถามถึงคนถึงอะไรอย่างเงี้ยเราอ่านเป็นเราอ่านรวมกันไปได้เลยเราอ่านเป็นใบๆได้เลยนะคะอ่ะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ให้ให้เคล็ดลับเอาไว้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเคสจริงๆนะคะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้อันนี้ไพ่ที่เขาได้นะคะเขาได้ใบแรกเป็น Emperor ได้ใบที่สองเป็นสองไม้ใบที่สามเขาได้เป็นเจ็ดดาบใบที่สี่ได้เป็น Star หัวกลับนะคะอ่ะเราโฟกัสที่สองไม้นะคะ เพื่อนร่วมงานมองเรายังไงนะคะ เออ เราถามว่ามองยังไงก็เป็นบุคลิกเป็นนิสัยเป็นอะไร appearance อะไรก็ตามแต่เราอ่านเป็นใบๆได้เลยเราไม่ต้องมาแบบสถานการณ์เอ่อปัญหา เขามองเขาคิดยังไง แล้วก็ผลลัพธ์อันเนี้ยมันมันจะไม่ใช่แล้วเพราะมันเพราะคำถามมันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะนี่เราก็อ่านไปเลยอ่ะมองไง Emperor อ้อก็มองดูเป็นคนกล้าลุยใช่ไหมคะลุยตัดสินใจดูเป็นคนมีเป็นคนคล่องแคล่วว่องไวเป็นคนขยันแล้ว Emperor ก็เป็นราศีเมษนี่เห็นอะไรรวมกันไหมคะแม่หมอโซบอกไปแล้วว่าสองไม้เป็นราศีเมษใช่ไหมคะก็คือเห็นไหมมีความเป็นเมษเป็นเมษแสดงว่าเพื่อนร่วมงานอะมองคนคนนี้มีลักษณะของความเป็นเมษเด่นเยอะนะคะก็อาจจะบอกว่าอ๋อเขามองว่าคุณเป็นคนมั่นใจคุณเป็นคนขยันนะทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีพลังเยอะนะคะทีเนี้ยสองไม้มันอยู่ในตำแหน่งปัญหาเราอ่านซ้อนกันไปได้นะคะปัญหาคืออะไรปัญหาคือสองไม้เอ๊ะตะกี้แม่หมอโซบอกว่าเอ๊ะสองไม้มันแปลว่าลังเลนี่มันแปลว่า จะตัดสินใจยังไงใช่ไหมคะแต่เนี้ยเขาถามเป็นลักษณะของบุคคลเราก็เอาเอาลักษณะของสองไม้เอาเป็นคนมั่นใจ มั่นใจนะคะแล้วเมษก็เป็นคนที่บางทีก็เป็นคน ทื่อๆอ่ะ <laughs> เป็นคนพูดตรงๆห้วนๆนะคะเป็นคนที่แบบเขาอาจจะไม่ได้จ๊ะจ๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะแล้วมีแต่ปัญหานะคะก็คืออ่ะเพื่อนร่วมงานก็อาจจะมองว่าเราเป็นคนแบบพูดจาดูขวานผ่าซากตรงไปตรงมาหรือว่าดูเป็นคนน่าเกรงขามคือเมษอะถ้าเมษแท้ๆนะคะคือเขาจะมีความจริงจังซีเรียสไงเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามามันจะไม่มันจะไม่ได้แบบพวกมิถุนหรือตุลพวกเนี้ยเขาจะแบบเปิดรับนะคะเขาจะมีมีไฟที่ต่างกันแต่ไม่ใช่ว่าเมษเป็นคนที่แบบน่ากลัวหรือไม่ดีไม่ใช่นะคะมันเป็นพลังงานก็จะมีความแบบแบบธาตุไฟอ่ะคือจะเข้ามาคุยกับคนนี้ต้องคิดก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดูน่าเกรงขามใช่ไหมคะทีเนี้ย แล้วก็เจ็ดดาบนะคะเจ็ดดาบก็คือว่าอันนี้เขาถามว่าเพื่อนร่วมงานมองเขายังไงใช่ไหมคะอันนี้มันก็จะเป็นความคิดของเพื่อนร่วมงานหรือว่าตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเจ็ดดาบเพื่อนร่วมงานก็เลยแบบบางทีเออก็ไม่แน่ใจว่าคิดอะไรอยู่หรือบางทีก็มีความแบบ เออแบบเอ๊ะยังไงบางทีเหมือนยังไม่ได้มองว่าเป็นเพื่อนน่ะเจ็ดดาบมันเป็นความไม่ไว้วางใจเหมือนยังหยั่งเชิงอยู่มันมีเซนส์ด้วยว่าเนี่ยเพื่อนร่วมงานเมาส์คนนี้ด้วยนะเจ็ดดาบบางทีแอบพูดถึงหรือเมาส์ย่ามันลงด้วย The Star หัวกลับนะคะ The Star หัวกลับมันก็แน่นอน The Star หัวกลับมันไม่ใช่ไพ่ถ้าอย่างเงี้ยโอเคก็มองว่าจริงๆแล้วก็อาจจะไม่มีอะไรนะคะแต่ The Star หัวกลับเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่ายังมองว่า คืออันนี้แม่หมอมองแม่หมอโซมองสองเลเวลนะคะคือเขามองว่ายังเหมือนดูเข้าถึงยากยังไม่น่าเข้าใกล้ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่อ่ะเจ้าชะตาก็บอกตรง <laughs> เพราะว่าเขาก็เป็นคนเฉยๆอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้ว The Star หัวกลับคือก็ยังเพื่อนร่วมงานก็ยังมีความเกรงๆกันอยู่แล้วกันนะคะเหมือนก็ยังอาจจะยังปรับตัวอะไรไม่ได้นะคะแล้วก็ยังรู้สึกว่าคนนี้แบบเข้าถึงยากยังไม่น่าเป็นมิตรนะคะก็ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่านะเพราะว่าไพ่มันเป็นเหมือนกับลักษณะว่ามันมีปัญหาเรื่องคำพูดหรือเปล่าคือพูดกันตรงๆทื่อๆอาจจะมีการทะเลาะกันหรือว่าความเห็นอะไรบางอย่างไม่ลงรอยกันอันนี้เพราะอันนี้มันแปลว่ารู้สึกไม่ ไม่ลงรอยกัน ไม่เป็นมิตรกันนะคะ อันเนี้ยนะคะ ก็ เอ่อ มันก็อาจจะ จะสื่อถึงเรื่องความรู้สึกได้ว่ายังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ เนาะ อันนี้คือตัวอย่างการอ่านสองไม้นะคะ เอ่อ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเพื่อนๆ มันต้องค่อยๆฝึกนะคะ แต่ว่าอันนี้เราพอได้ keyword ไปแล้วนะคะ แต่เผอิญนี้มันถามถึงคน นี่มาดูสถานการณ์ดีกว่าอีกอันนึงสักอันหนึ่งแล้วกันนะคะ เรื่องของสถานการณ์เรื่องความรักบ้างอ่ะ ยอดฮิต เขาถามว่าคนที่ เอ่อ เอ่อ คนที่มาดูเนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็ถามถึงแฟนเขาว่า เนี่ยแฟนเก่าอ่ะเลิกกับแฟนของดิฉันเนี่ย แฟนของเจ้าชะตาเนี่ยเลิกกับแฟนเก่าจริงๆแล้วหรือยัง เขาเลิกกันแล้วหรือยังนะคะ อ่ะ ไม่งงนะคะ อ่ะ อันแรกคือ Hermit อันที่สองคือหนึ่งเหรียญ อันที่สามคือแปดไม้ อันที่สี่คือแน่นอนโจทย์ของเราคือสองไม้ อ่ะ เพื่อนๆว่าเลิกกันหรือยังคะ อืม จือเจ้าชะตามีแฟน แล้วเจ้าชะตาถามว่าแฟนตัวเองอ่ะ บอกว่าเลิกกับแฟนเก่าแล้วอ่ะ แท้จริงแล้วเลิกกันหรือยังคะแม่หมอนะคะ ถ้าอย่างนี้นะคะ เราจะอ่านยังไง อ่ะ เราเรายังไม่ต้องดูอันนี้ก็ได้ เราดูแค่สองไม้ เพื่อนๆว่าเลิกยังคะ สองไม้ สองไม้มันเป็นไพ่ของการลังเลของการคิดใช่ไหมคะ ว่า เอ๊ะ จะแบบ จะไปยังไงต่อไปดีนะคะ ถ้าอ่านแล้วก็ผสมแม่หมอโซรูรูดเดียวเนี่ย คือนี้น่าจะยังไม่เลิกนะ น่าจะยังไม่เลิกค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับมันยังมีไพ่ไปมาหาสู่กันอยู่อะค่ะ คือไพ่มันขึ้น Hermit ใบแรกเป็นสถานการณ์นะคะ Hermit แปลว่าอะไรคะ Hermit แปลว่าคนเก่า คนเก่าหรือเขาก็อาจจะมีความสัมพันธ์กันมานานนะ แปลว่าคนเก่า เพราะเราถามถึงคนเก่าไพ่มันก็ขึ้นไงนะคะ แล้วก็ใบที่สองเนี่ย อย่างเงี้ยมันจะเป็นปัญหา ปัญหาก็คือหนึ่งเหรียญก็ยังมีลักษณะเหมือนความรู้สึกว่าเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังรู้สึกแบบ เอ่อ รู้สึกแบบ รู้สึกดีอยู่อะ รู้สึกดีอยู่ รู้สึก รู้สึกโอเคอยู่นะคะ แล้วก็แปดไม้นะคะ มันก็เป็นแ passion ความหลงไหลอะไรมันยังมีอยู่ จริงๆสองใบนี้มันรวมกันมันเป็นเรื่องของ แบบเสน่ห์อะ เหมือนความแบบ สองใบนี้มันรวมกันเป็นเรื่องทางเพศอะค่ะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวไว้แม่หมอโซสอนในคลาสลึกๆนะคะ อยากเรียนไพ่ก็มา มา มารอเรียนเลยนะคะ เดี๋ยวปีนี้จะเปิดนะคะ เนี่ยมันเป็นเรื่องทางเพศนะคะ เออ แล้วก็สองไม้มันก็ มันก็ยังไม่เลิก มันก็แปลว่าโอเค ก็ยังคิดๆอยู่ว่าจะเอายังไงอยู่ แล้วก็ถ้าเราอ่านบนใช่ไหม มันไปกระทบกับ Hermit แปลว่าคนเก่าก็ยังเวลาเหงา อ่ะ Hermit ก็แปลว่าเหงาด้วย เวลาเหงาก็มีการกลับไปหาได้ด้วย กลับไปหาเพราะอะไรอ่ะเป็นความผูกพันระยะยาว แล้วก็มีเรื่อง มีเรื่องทางเพศอะไรเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ เนาะ ก็มันก็เป็น เป็นศาสตร์และศิลป์เวลาเราสื่อสารเนาะ ว่าเออเขาอาจจะยังติดต่อกันอยู่นะอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ ลองดู แต่นี่ก็อยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่าเคสจริงๆว่าอ่ะสองไม้เนี่ยเวลาอ่านแล้วเนี่ยมันก็จะแล้วแต่เคสนะคะ เพื่อนๆมีเคสอะไรลองเอามาแชร์กันข้างล่างได้ แต่แม่หมอโซอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะ ถ้าถ้าจะมาถามแม่หมอโซอยากจะ encourage ให้เพื่อนๆนะคะ ลองอ่านมาก่อน ลองเดามาก่อนก็ได้ เราอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ เออ หนูอ่านว่าอย่างเงี้ย ว่ายังไง เราเราถือว่ามันเป็นการสร้าง community นะ ชุมชนของของนักอ่านไพ่เรามาแลกเปลี่ยนกันนะคะ ใครเคยเจอประสบการณ์สองไม้ยังไง เดี๋ยวมาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม ถ้าชอบซีรีส์นี้นะคะ ก็ฝากกำลังใจไว้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะแชร์ แล้วก็ใครอยากที่จะเรียนไพ่ทาโร่เดี๋ยวรอเลยนะคะ เดี๋ยวเดือนนี้แม่หมอโซจะมาประกาศนะคะ บ๊ายบาย